ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะอันนี้ก็ นี่คือบ้านผมนะ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปนะก็ไปเล่นมาแบบเมามันเลย นะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะ อย่างแรกก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มหมูที่มีหมูน้อยมาก เอาจริงมันมีเยอะกว่านี้แต่ผมฆ่ามันทิ้งเพื่อเอาเนื้อนะ อันนี้ก็เป็นพรมนะเอาไว้เป็นทางเข้านะ นี่นะอย่างนี้เลย นี่ซึ่งก็เป็นนี้นะ อันนี้ก็เป็น ทางเดินนะ คือทางเดินตรงหน้าบ้านตรงนี้ก็คือ อันนี้คือทางรถไฟนะ แต่ยังไม่มีรถไฟ ก็คือนี่มันจะพาไปสู่หมู่บ้านนะ หมู่บ้านคืออยู่ใกล้เลย เห็นไหม ตรงนู้นนะหมู่บ้าน หมู่บ้าน นะ เอ้ย หิมะตก โอ้ ตรงนี้มันก็จะเป็นโซนที่ติดน้ำแข็งนะ นี่ เอ้ย โอ้ ดูมีอันนี้ละ โอ้ย มีวัวว่ะ อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวดู ชาวบ้านก็หลบอยู่ในบ้านนะ ดูที่มีอะไรให้เทรดบ้าง อ๋อ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ ปิดเลย หมู่บ้านก็ เนี่ย หมู่บ้าน มีฟักทองนะ หมาจิ้งจอกนะ เอาเพื่อ เอ้า <laughs> เดินไปเหยียบ อันนี้เองเฮ้ยเลย งงเหมือนกัน กินเบอร์รี่ก่อน นี่นะเบอร์รี่ เอ้ย เอ้ย โทษเพื่อน โทษเพื่อน กินเลย กินไหม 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 เอาไป แล้วนี่ โอ้ย นี่นะ หมู่บ้าน หมาจิ้งจอกเต็มเลย ประมาณนี้นะ หมู่บ้าน ชาวบ้าน ก็ไม่มีอะไรมากนะ เฮ้ย มีใครจมน้ำ ผมว่าน่าจะมีคนจมน้ำแน่เลยดูทรงละ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านดีกว่า หมู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็เป็นแค่หมู่บ้านธรรมดาทั่วไป เดินกลับบ้านกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกองไฟนะ ก็เป็นเหมือนแบบสถานีรถไฟนะ ส่วนในกล่องก็มีรถไฟอยู่1คันทิ้งไว้นะ นี่ก็เป็นทางน้ำนะ เอาไว้กันเผื่อคีปเปอร์บึ้มใส่ แต่ผมไม่รู้นะมันจะช่วยหรือเปล่า เฮ้ย อ้าว ทำไมเป็นช่องนี้ แย่เลย เดี๋ยวผมขัดใจขอเอาน้ำมาใส่ก่อน โอเค เสร็จละ อ่ะ ส่วนตรงหน้าบ้านผมนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ กันเอาไว้น้ำเผื่อน้ำมันไหลออกมานะ ซึ่งถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบรั้วนะ กันซอมบี้ได้ ก็ถือว่าดีนะ นี่ประตูบ้านนะ อันนี้ก็มีป้ายเขียนอยู่ก็อ่านดูได้นะทุกคนนะ ป้ายนี้ก็ถือว่าเป็นป้ายที่หล่อเท่มากนะ เปิดเข้ามาในบ้านปุ๊บเราก็จะ นี่นะ นี่นะ ก็จะ อันนี้ก็เป็นบังเกอร์นะ เอาไว้แบบแอบอยู่อย่างนี้นะ พอซอมบี้มาก็ตีขาไม่ได้ แต่หลังๆคือไม่ได้ใช้แล้วนะ คือหลังๆคือเดินไปตีเลยนะ ไม่ใช้อันนี้ละ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะสร้างมันมาทำไมนะ เดี๋ยวลานี่ อันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะ ซึ่งอันนี้ผมก็เอาสีเหลืองใส่ลงไปนะ เอาย้อมสีไปชุดเพื่อนผม อันนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟนะ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็เป็นแบบแคมป์ไฟนะ เอาไว้แบบปิ้งย่างอาหารนะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องของเพื่อนผมนะ ก็มีของอะไรก็ไม่รู้ของมัน นะ อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่นะ เบอร์รี่อันนี้ก็คือผมไปเจออยู่ใต้บ้านนะ มันอยู่ใต้บ้านเลยขุดเหมืองแล้วไปเจอ คือแบบโคตรเยอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของเบอร์รี่นะ ซึ่งเดินไปก็เจ็บเลย ก็ไม่รู้นะว่าต้องทำไง คือถ้าใครรู้ว่าทำไงให้ไม่เจ็บโดยการเดินผ่านเบอร์รี่ก็บอกได้นะ มันเจ็บมากเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเนี่ย สาเหตุที่เบอร์รี่เยอะขนาดนี้ก็เพราะนี้นะเนี่ยเห็นไหม เบอร์รี่คือเยอะมาก เยอะจริง เพราะ ไปละ เก็บเบอร์รี่แล้วก็ปิดประตูไว้ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะ อันนี้เป็นนี่ทางลงเหมือง เดี๋ยว มาไปดูเหมืองกันนะ เหมืองนะก็ โอ้โห ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะคราฟเยอะไหม น่าจะไว้แบบอุ่นแร่นะ โอ้โห <laughs> เดี๋ยว โห ไปหาเนื้อหมูจากไหนเยอะแยะวะน่ะ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนของชาวบ้านนะ อันนี้ก็เป็นห้องลับนะ ก็เปิดมาอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ทุกคนอ่านดิ อะไรนี่ งงเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีชื่อเพื่อนผมติดอยู่บนนี้ได้ไง เฮ้ย ห้องนี้แบบงงมาก ทุกคน งงแบบไม่อวยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบที่เอาไว้ทำฟาร์มนะ เป็นมันฝรั่งนะ อันนี้คือโตยังอะ เดี๋ยวเช็คด่วน อ๋อ นี่คือโตแล้วใช่ไหม ไม่ปลูกขึ้น <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันฝรั่งถ้าเอาไปอบนี่ก็คือแบบมันจะให้ค่าความอิ่มคือเยอะมากนะ คือแบบโคตรดีอะ เก็บเลย ถือปืนด้วยนะ เนี่ยมันฝรั่งแบบ ผ่านความร้อนแล้วคือแบบมันจะดี ดีมากๆนะ แล้วนี่ก็เป็นที่หมักปุ๋ยนะ นี่นะ ไอ้ฟาร์มเบอร์รี่ผมนี่ก็เอาไว้มาใส่ได้ คือเบอร์รี่ผมคือเยอะมากเลย นี่ เอาไปนะเพื่อน ฉันให้ เดินลงมาตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมาเจอ เพื่อนผมไปหามาจากไหนกันวะเนี่ย นะ อันนี้ก็เปิดประตู เฮ้ย what the hell เอ็งไปหามาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย อันนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟนะกับชาวบ้านคนหนึ่ง โอเค เราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะ เปิดไม่ได้ เอา เปิดไม่ได้ ไปแล้ว เอาเป็นว่าห้องเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ นี่ โอ้โห ฟางเลยอะ ถ้าผมพาไปดูข้างล่างทุกคนจะอึ้งถึงเสียวเลยนะ เตรียมดาบให้พร้อม ทุกคนพร้อมนะ เห็นอะไรเขียวๆหรือเปล่าทุกคน นั่นแหละ นี่ นี่นะทุกคนเป็นไงผมไม่ได้โม้นะไอ้เบอร์รี่เรืองแสงคือแบบมันอยู่ใต้บ้านเต็มเลย คือยิ่งลงลึกก็คือยิ่งเจอเนี่ยโอ้ยนี่นะทางลงโอ้ย นะมันมีทางลงอยู่ นี่เป็นเถาวัลย์นะ ปึ๊บ มันจะมีอยู่ทางหนึ่งนะที่แบบโอ้โหนี่อันนี้ผมก็มาต่อบันไดนะ มันจะมีอยู่ทางหนึ่งอะที่มันจะเป็นแบบ มันจะนำพาไปสู่สักที่หนึ่งอันนี้อะไรเนี่ย ไหนวะตรงนั้นอะ อยู่ไหนนี่ โอ้ยอันนี้คืออะไรนี่ ขุดสิใช้พวกขุดได้ไหมเฮ้ยพวกขุดไว คือ อะไร มันคืออะไรนี่ทุกคน มันคือ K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  อะ ตรงไหนวะไอ้ตรงนั้นอะผมลืม มันจะมีอยู่ที่หนึ่ง ช่างมัน นี่นะ โอ้ย อันนี้คือยังไม่ถึงครึ่งของที่นี่นะมันเหลืออีกเยอะมาก ละ แมงวันสีเขียว แมงวันสีเขียวทุกคน แมงวันสีเขียว ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี่นะ แบบโอ้ข้างหลังบ้านนะ ใครมันตัดไม้อย่างนี้ผมไม่เข้าใจ ผมงงมากกับคนที่ตัดไม้อย่างนี้ อย่าให้รู้นะใครมาตัดไม้อย่างเงี้ยนะโอ้โหดูทุกคนตัดไม้ ตัดไม้ภาษาอะไรน่ะภาษาไทยไป เฮ้ย นี่แน่เอาเหรอ ฮะเอาเหรอ เอาเหรออันนี้ก็เป็นฟาร์มแครอทนะผมพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวมันมืดแล้วไปละ ไม่อยู่แล้วมืด ตรงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจำได้ว่าผมเลี้ยงไก่ไว้ตรงนี้หายไปไหน ใครกินไก่ผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็เป็นแผนที่จากคลิปที่แล้วนะ เปิดของก็แบบเต็มเลย ของบางอย่างก็อะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยไอ้แมกมานี่เห็นไหมคือเพื่อนผมมันไปดำน้ำอ่ะ ยอมตายเพื่อได้บล็อกอันนี้มาไม่รู้มันจะพยายามในการ ใช่ตรงนี้นะทุกคน ก็เป็นแบบเอาไว้ฟาร์มหินได้นะสำหรับใครที่ขี้เกียจลงนะ ขี้เกียจลงก็มาฟาร์ม หายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห ไม่ฟาร์มแล้วอย่างนี้ เนี่ยก็สามารถลงไปย่ำกระหม่อมเพื่อนได้นะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ อันนี้ก็คือผมเจาะรูไว้เล่นๆนะ อันนี้ก็คือแบบเราสามารถแบบปีนขึ้นได้นะ แล้วก็ส่วนไอ เบอร์รี่เรืองแสงนะสามารถปีนป่ายได้เว้ยทุกคน โอ้เยี่ยมเลย แย่แล้วผมเผลอทำลายเบอร์รี่เรืองแสง เอ้ย ต้องซ่อมละเบอร์รี่เรืองแสงเอามันหาย เอาเป็นว่าโทษทีแล้วกัน แล้วตรงนี้นะก็สามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้ นี่ ปีนขึ้นมานะ ก็จะมีทางเข้านะ นี่ จริง ๆ ตรงนี้ผมจะให้พวกวิลเลจเจอร์มันทำอาชีพกันแถวนี้นะ แต่ว่ามันชอบโง่เดินลงไปตายกันนะ ส่วนนี้ฟาร์มข้าวผม โอ้ ฟาร์มข้าวในตำนานนะ ปลูกตั้งนานกว่าจะโตนะตรงนี้ เรียกว่า นานมากนะ บางคนไม่รู้นะมันผ่านไปหลายวันนะ กว่าจะโตเนี่ย บางครั้งผมก็ไม่ได้อัดนะตรงนี้ก็เป็นบันไดนะ ที่ความจริงมันก็คือเป็นต้นไม้ของต้นต้นหนึ่งนะ ที่ผมไปเจาะรูมันซะแบบ อันนี้ก็เป็นเตียงนอน จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่เพื่อนผมไม่อยากอยู่กับผมแล้วเศร้าก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับบ้านผม ข้างหลังก็จะมีหุ่นไล่กา กับ พวกฝูง undead มากมายที่น่ากลัว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับการนอนหลับ